ไหน มาเหรอ
เออมาแล้วหอยเอากัดดู
อัตตะบักหุ่งเงินฝากมาให้นะเด้อ
เออ
แซ่บแซ่บเข้มเข้ม
จริงๆดู
กินกิน
เออถ้าจริงๆเลยนะ
กินกิน
<laughs>
ไม่หรอกที่ฝากมามันคล้ายเครื่องเนาะ
เออ
เราจะไปกินถึงร้าน ติดใจ
ติดใจ
พี่น้องที่อยู่ในไร่นี่นะครับถ้าจะ อย่าลืมนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาแก่งคอ ฝีมือแม่หอยนี่สุดยอดอีหลีอันนี้บ่ได้ย่องล่องถ้ามีโอกาสไปเนาะแต่
อืม ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวเราต้องลองไปกิน
แซ่บครับ
ไม่ ไม่ได้แบบว่า
สวัสดีครับ
ไม่ได้ถ่ายเพื่อแบบว่า ไม่ได้แบบว่า
FC แฟนคลับแฟนเพลงของแมนจักรพันธ์ครับพี่น้อง
ถ่ายแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พอดีวันนี้มางาน
เราไม่ได้บอกว่า
ขึ้นบ้านใหม่ครับขึ้นบ้านใหม่อีแม่
มันอร่อยปลอมๆมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆครับ
นะครับแล้วก็พี่ชาย เจ้าของซุกี้หมีพ่นไฟนะครับเจ้าของ
ที่ฝากไปให้แล้วแกงเห็ดเผาะ
ชานมหมีพ่นไฟ
แกงเห็ดเผาะแซ่บบอ
โอ้ยแกงเห็ดเผาะเหรออร่อยมากแม่
อร่อย
ใส่อันนั้นเดนอใส่อัน อะไรอย่างก็ผักอีลอก
ผักอีหลอก เออ
เลือดไหลเมื่อวานนี่
แกงเห็ดเผาะใส่ผักอีหลอก
กินบักหลายนึงเดี๋ยวพาไปเก็บในเด้อแม่จะไปเก็บ
ไปเก็บอยุ่ใส่ผักอีหลอก
กระทึงผู้เหรอ
ตามกับเห็ดเผาะเนี่ย
ใช่
ผักอีลอกกับเห็ดเผาะมันขึ้นอยู่กันเหรอ
ตอนนี้ไลฟ์สดสองเพจ
สวัสดีบอสเก่งบอสแมนครับ
บอสเก่งกำลังไลฟ์นะครับพี่น้องแล้วก็เพจแมนจักรพันธ์
ลูกแม่หอยมีแต่พูดดีๆใช่ครับมีแต่ลูกแม่หอยนั้นเลย
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ไปบ้านแม่หอยอีกนอรอ ขอเสียง FC แม่หอยหน่อยแล้ว
เดี๋ยวปักหมุดแม่หอยไว้นี่ครับเฟซแม่นะ เฟซแม่ สามารถเข้าไป
วันนี้เรามางานที่ชลบุรี
สามารถ
นบ วู้ นบ
ทักหาแม่ได้ แต่แม่อาจจะไม่ค่อยตอบนะเพราะว่าถ้าแม่ตำส้ม
แล้วก็มากับแม่ มากับอีเมครับ
สวัสดีแม่หอยด้วย
หัวงอกไว้แล้วอีเม
สวัสดี
<laughs> แล้วก็อีพ่อ แล้วก็แม่นา แล้วก็แม่แม่อีกหมู่บ้านโศกหมู่บ้านนึงด้วย อันนี้ไม่ใช่พี่น้องมันโศกครับ
คนลดเลยเหลือ81เลย
ขึ้นบ้านไหมอะไรหรอ
คนลดจาก100 เหลือ 81
เอาอะไร FC ตั้งเยอะ น้ำบาทมันไม่ชวนเลยป่ะ
ดูแม่หอยตลอดคุณพี่กูลครับ
ก็เธอไม่อยู่กับเขาไง
คุณนิกธนากรสวัสดีครับบอสเก่งสวัสดีนะคร
ใครที่อยู่บ้านพัก <laughs> เราก็ชวนมาหมดเลัย
บ ปีหน้าสังกัดไหนเนาะ
ถ้ารถบัสมาเลยอยากรถบัสไปอยู่
บอสเก่งน่ารักจังเลยครับขอบคุณครับ
ออกจากรถเก่งทุกคน <laughs> สวัสดีนะครับอุ้ยคนดูเท่ากันแล้ว
91 91 แล้ว
89อัน นี้ 80
<laughs> สวัสดีนะครับ
อยากให้มาสารคามจ้า
จ้างเลยครับ
นี่ครับ
<laughs>
วันที่12เจอแมนที่ เอียงก่อน บางพี่12เอ้ย10เหรอ
10 มิถุนา
10 มิถุนาเจอกับแมนที่บางพีนะครับกับคณะสั้นเล่าบันเทิงศิลป์ครับพระเอกบูธ
กับคณะอะไร เออ ทีมงานเข้าบ้านพักซ้อมจะไปหาโอ้ยยินดีครับพี่สัน
นะครับ หัวหน้าคิดถึงนะครับอ้าวพ่อโชคอยู่ไหนอะไรเหรอ
สวัสดี FG ทุกท่านแม่หอย
F เลยนะ
FG
FC ไม่ใช่ FG
<laughs> เปิดร้านไหมแม่วันนี้นะ
คิดถึงเหมือนกัน
สวัสดี FG พะนะ
ไหนพ่อโชคบอกว่าขอ location
ส่งไปแล้วได้ล่ะ
พ่อโชคจะมานี่
เดี๋ยวปักหมุดคุณแม่ให้ก่อน
สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
FG พะนะ ไม่มีสังกัดครับ
สวัสดีครับแม่สุพรรณษา แม่รอจ้าโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีทีมแม่ฮักทุกคนนะครับผม สวัสดีแม่อำนวยนะครับ
แม่หอยมาเชียงใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวจะพา on tour
แม่ป่านเข็มกรมบริชัยจ้า
มันไล่ชนกันอ่ะ
โอ้ยมันคนละกลุ่มอยู่แล้วอันนี้คือเป็น F
ก็พูดส่วนกันแหม
เอาพูดก่อนนะงั้นเอาพูดก่อนนะ
ไม่พูดก่อนหรอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่อยากจะเลยครับได้ครับ แล้วก็ไลฟ์ชนกันอยู่ เดี๋ยวลงไลฟ์ดีกว่า
ไม่ลงทำไมคนดูอยู่
ไม่ก็ลงไลฟ์เดี๋ยวไปเครื่องนี้เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ไง นะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายครับ
ต้องบอกให้เขามาเพจนี้
เข้าไปดูเพจอะไรนะ
แมนจักรพันธ์แฟนเพจ
แมนจักรพันธ์แฟนเพจได้นะครับขายผลไม้อยู่ชลบุรีจ้าบอสเก่งบอสแมนเพจตลอดกาลโอ้ครับผมพี่แมนรอ
สวัสดีครับ FC จากภาคใต้
เดี๋ยวเข้าไปดูเพจบอสแมนนะครับกำลังไลฟ์อยู่ แม่หอยเข้าไปดูเพจบอสแมนนะครับ
เอาพ่อขายก๋วยเตี๋ยวที วันนี้แม่ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวดิ
ขาย
คิดฮอดบัสนปา ต้องมานะครับวันที่12วันที่10นะครับอยู่ที่บางพี่ นะครับสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับพบกับแมนจักรพันธ์ นะครับแล้วก็ วันที่18อยู่บ้านอีหยังก็บ้านข่าวชัยภูมินะครับเป็นสไตล์แบบลำซิ่งนะครับวันที่18สไตล์ลำซิ่ง18มิถุนา แล้วก็เมื่อได้อีก
มิถุนา
24มิถุนาอยู่ที่ ผับนี่อย่างเกาะ
ศิลปินอีสาน
ศิลปินอีสานนะครับ
พัทยา
พัทยา เหงาจังบ่มีหมอลำด้วย <laughs> โอ้ยดีใจดิ
มันเป็นแนว
ก็ กำลังวางแผนกันอยู่ครับว่าเราจะทำกลุ่มปิดกันนะครับถึงว่า รอให้หลายๆคณะปิดฤดูกาลกันก่อนนะครับแล้วเขาก็สิกำลังวางแผนกันที่กลุ่มปิดเนาะ ทำกลุ่มปิดนะครับ FC จากอุดรโอ้ยสวัสดีครับ
ไม่มีเด้อมีแค่นี้ก็อยู่
อยู่ใกล้บ้านแม่บิ๋มเลยจ้าโอ้เจอกันครับ
เวลาก็เยี่ยมแค่สองเวลา
สวัสดีจ้าหัวหน้าสวัสดีครับ
ไม่มีก็ให้เยี่ยม
มักลูกแม่นมวลมวลยุคเกาหลีติดตามจ้าโอ้สวัสดีพี่น้องทั้งต่างประเทศครับผม
แม่ละตีอีกอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
สวัสดีน้องสันนะครับ
แม่ละตีแล้วมาอยู่โรงพยาบาล ก็เป็นศูนย์
อาคังรอฟังเพลงเทือสุดท้ายครับ
เราไม่ได้
นี่ ผู้แต่งเพลง เทือสุดท้ายนะครับอาคัง
ไปอยู่ว่ามันสิเป็นสรุป
ถ้าจะออกเดือนนี้แหละ
มีผู้เบิ่ง
ออกเดือนไหน
เดือนมิถุนายนนี้แหละ
กันอยู่
เดือนมิถุนายนนี่แหละใกล้แล้วตอนนี้ ใส่เสียงเรียบร้อย MV เรียบร้อยนะครับเหลือตัดต่อ
เอาวันดีแม่ไปนอกเนาะ
ใกล้แล้วครับ สวัสดีครับบอสแมนสวัสดีครับสวัสดีครับบอสเก่งบอสแมนคิดถึงนะคะ ครับมันๆปังๆครับผม
ไป
พี่น้องแฟนคลับของแม่นจักรพันธ์นะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับวันที่10อยู่ที่
กันนี่
มีแต่ไม่ให้ยืม
10 มิถุนาอยู่ที่บางพีนะครับกับหมอลำสั้นเราบันเทิงศิลป์นะครับ
ศูนย์เนาะ
ยายหอยอยู่บ้านอีหยังจ้าบ้านสะอาดโนนสะอาด
มันจะแกล้งขอ
แม่หอยอยู่บ้านโนนสะอาดอำเภอแก่งคอชัยภูมิครับ แม่จันไม่สบายหายหรือยังครับหายแล้วครับแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีสีมีนวล แม่เพิ่นถามมาแม่สบายดีไป
ใครจะไลฟ์สดโน้ตเหรอ
เพิ่นถามมาอีแม่สบายดีไป
เก่งเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
เลิก
ใครแน่อยู่จ้า
ใครได้แล้วแม่สบายแล้วครับ
ไม่ พูดก่อน คนจะ
เข้าแล้วบัดน่ะ
เข้าแล้ววันนี้ <laughs> พาเรามาทะเลแล้วเราก็เศร้าแล้วล่ะครับเพราะไม่ได้เมียเรามักทะเล
ที่เข้าอีกอยู่
FC จากพัทยาค่ะลูกเก่งลูกแบนลูกเก่งครับ หัวหน้าขอเพลงสาวแหล่เนี่ย จัดไปครับเดี๋ยวกลับไปนี่ไปเพิ่นไปแกะเพลง สวัสดีครับแม่ทองม้วนสวัสดีครับสวัสดีแขกพี่แขกนาราย ไปบ้านแม่หอยเอิญแน่สิไปเก็บเห็ดเพาะบ้านเราเห็ดเพาะออกอีหลีเด้อีด้วย สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับเพลินนะบ่งึดจักเม็ดสวัสดีครับ กลุ่มปิดก็จะสนับสนุนเหมือนเดิมแหละหัวหน้าครับตอนนี้ก็รอให้วงใหญ่ๆเพิ่นปิดฤดูกาลให้เมิดก่อนครับพี่น้องหลังจากนั้นก็จังสิเฮ็ดกลุ่มปิดกันนะครับก็วางแผนกันเบื้องต้นไว้แล้วนะครับจะเป็นวันไหนนั้นเดี๋ยวจะเปิดขายบัตรนะครับเราจะมีคอนเทนต์ขายบัตรกัน นะครับ
เนี่ยเป็นอารมณ์แบบเนี้ย FC แบบว่า
ตอนนี้ศิลปินกับพากันแยกย้ายกันกลับบ้านบางส่วนนะครับ
FC มาเมนแม่หอยใช่ไหม
ที่อยู่บ้านพักก็จะเป็นน้องนบน้อง
สตอพูดจริงเกินแบบนะแล้วพวกอันนี้ก็จะแบบไปวัดเพื่ออะไรเพราะว่ามันรูปโปรไฟล์เป็นอยู่วัดไง
อะไร น้องฟุก
ไปวัดเพื่อ
นะครับกับทีมเฮ็ดชุดเฮ็ดหัวน้องน้ำหวานก็อยู่บ้านพระเอกนนท์
การทำบุญไม่ช่วยอะไรไปนะ
มีงานบอกล่วงหน้าหน่อยนะคะคุณพี่ได้ ก็มี18ไงมี18แล้วก็24นะส่วนวันที่10น่าจะเป็นพี่ไปกับตลกสิแหละ สวัสดีจ้าลูกแมนจากแม่ทางศรีสะเกษครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม ส่วนน้องๆนะครับที่อยากเป็นศิลปินอยากเป็นแดนเซอร์ นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครเรื่อยๆนะครับ ทักเข้าไปเพจ หมอลำขวัญใจแฟนนะครับ ปักหมุด ติดต่อการแสดงให้เนี่ย พี่น้องครับถึงว่าปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับแต่ว่า แมนก็ยังแบบรับเชิญนะครับรับเชิญกับซีมี่ หรือจะเอาเป็นทีมงานแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับไปลงตามผับตามร้านอาหารต่างๆแมนก็รับนะครับหรือว่าอยากได้แบบเวทีลำซิ่ง เป็นแบบเวทีลำซิ่งก็จัดให้นะครับถึงพักฤดูกาลไปแล้ว พักคือพักแค่วงใหญ่นะครับแบบพวกมินิคอนเสิร์ตหรือว่าเอาพระเอกนางเอกเอาพวกนักดนตรีแดนเซอร์นะครับก็จัดให้ได้นะครับเพราะว่าแดนเซอร์บางส่วนกับอยู่บ้านพักพักกันเฮ็ดชุดเฮ็ดหยังกันนะครับ ขอเพลงจีบสาวนะฮะเนี่ยได้สวัสดีอาจารย์การกระเวกนะครับ อาจารย์กลับไปนี่เดี๋ยวแม่นกลับจาก
บ่ยอให้ไปเหี่ยวใส่
ชลบุรีนี่เดี๋ยวสิโทรหาเด้อจะคุยเรื่องก่อนล่ำนะครับเพราะว่า
กดยอไปเหี่ยวใส่บัตร
ก่อนล่ำปีที่ผ่านมานะครับขอบคุณอาจารย์การกระเวกนะครับขอบคุณอาจารย์
มองไป
จักรินทร์สร้อยสูงเนินนะครับก่อนล่ำ
ที่ว่าโอ้ดำยุ่งเทิงสิ
ที่ให้เฮ็ดให้
จ้า
ขวัญใจแฟนได้มีสีมีนวลขึ้นมานะครับกับคำย่องที่ชมหลายนะครับ มากหลายเด้อสาวแหล่น้องดอมแมน
รักบ้านแล้วมันจะ
น้องดอมลองมวนอิหลีครับ
ไปบ้านหลังที่
เบิกปัจจัยนะจ๊ะ <laughs> จัดไปจัดไป อ้ายหัวหน้าอยากฟังสารพันยังคอย อ๋อสารพันยังคอยตอนนี้ก็ยังลองได้อยู่เด้ ลองได้อยู่ แม่ก็ติดตามขวัญใจแฟนตลอดจ้าขอบคุณครับตอนนี้นะครับแม่นปักหมุดติดต่อการแสดงไว้แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าสิเป็นพี่น้องอยากได้วงใหญ่อยากได้มินิคอนเสิร์ตนะครับอยากได้แม่นไปรับเชิญนะครับหรือว่าอยากได้พระเอกนางเอกหรือว่าอยากได้นักดนตรีนะครับตอนนี้ปักเลขที่
เนื้อก็กินกับไก่เก่งค่าเกี่ยวไก่
ปักหมุดไว้แล้วปักเบอร์โทรไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ หน้าบ้านเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับ
ตรงราคาร้านไก่เขาเจ้าย่างไก่ขาย
FC อาเต๋ามีไหมเอ่ย FC อาเต๋า
โอ้
FC แม่หอย
พยายผลิตแล้วเอาแกนนั่น
FC พระเอกนางเอก รายงานตัวครับพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันได้สิเสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่นอยู่งาน งานขึ้นบ้านใหม่นะครับอีแม่พันธุ์ของ
มัน ได้เลยนะมาน้ำกันทั้งรถ
พี่ดักพี่ชายนะครับเจ้าของสุกี้หมีพ่นไฟแล้วก็ ชานมหมีพ่นไฟนะครับ รับไม่ฟังจากก่อนนะ <laughs> วันที่10รออยู่ด้วยครับครับเมนุ่งเจอกันครับ เจอกันครับ เมโสสวัสดีนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ
กินน้ำอะไร
ตอนนี้เพิ่นสวดมนต์อยู่ครับเพิ่นสวดมนต์อยู่
มันจะลืมก็คือ แกงเพิ่นเทศอยู่ในนี่ติ เพิ่นเทศอยู่ไส
อยากฟังกลอนลำวอนพ่อพลานชัย สวัสดีครับพี่น้องอยากฟังก่อนใดครับแนะนำมาได้นะครับ แนะนำมาได้นะครับ สวัสดีแม่เปลวรีนะครับสวัสดีแม่โส
อ้วนคือกันเลยเนาะ
สวัสดี สมัยนะครับสวัสดีอีแมนตะลุง
อ้วนคือกัน อันผู้หนึ่งอันเตี้ยกว่า
แม่บ่ได้อยู่งานเจเหมียวครับตอนนี้เป็นอยู่ชลบุรีครับอยู่บ้านอีเมพันธ์พี่ดักนะครับ
ฮัลโหล
เจ้าของมีพ่นไฟแม่เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่
ฮัลโหล
ก็เลยมายินดีนะแม่เพิ่น
บ่ติด
เดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะไป มืออื่นเป็นงานทั้งแม่ทั้งชุมแพเพิ่นญาติเพิ่นเสียก็สิได้ไปลำสการ นะครับวันที่5จังจะเป็น มือเช้าภารกิจเผา ของแม่เจเหมียวนะครับวันที่5นะครับแม่นแล้วก็ ทีมงานก็สิไปลำหน้าไฟ อยากฟังเพลงแมนวอนแฟน ครับ คิดถึงมากจ้ะอ้ายครับ จังใดก็ฝากติดตามได้พี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดีทำกลุ่มปิดนะครับ และแจ้งข่าวนะครับวันที่10เจอกันอีกทีที่บ้าน บางพี่นะครับวันที่10อยู่ที่บางพี่ นะครับกับสั้นเราบันเทิงศิลป์นะครับกับแม่นจักรพันธ์ไปรับเชิญนะครับ วันที่18อยู่ที่อำเภอบ้านขาวชัยภูมินะครับเป็นแบบมินิลัมซิ่ง นะครับแล้ววันที่24อยู่ผับ ศิลปินอีสานพัทยานะครับพี่น้องใกล้ๆมองใดก็อย่าลืมติดตามนะครับให้กันตามให้กำลังใจ แมนด้วยนะครับ ขอโอกาสได้เลยครับเพลงขอโอกาสกับกำลังเฮ็ดดนตรีนะครับฝาก2ซิงเกิลเพลงนะครับผลงานเพลงขอโอกาสนะครับ กับผลงานเพลงเทือสุดท้ายนะครับพี่น้องฝากด้วยนะครับ ลองสาวแหละครับได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวไปแกะครับเดี๋ยวแกะนะครับ โอเคครับขอลงไลน์ไปเพียงสำนีก่อนพี่น้องขอลงไลน์เพียงสำนีก่อนเด้อนะครับขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆกลุ่มด้วย โอเคครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทีมงานอีเมลตีนะครับทีมงานเมลตีเภสัชไวเดอร์นะครับที่ โดนอุบัติเหตุ นะครับไปทั้งครอบครัวเลยตอนนี้รู้สึกว่านะ คุณแม่ละตีปลอดภัยแล้วไม่นีปลอดภัยแล้วนะครับแล้วอีพ่อ กำลังผ่าตัดอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ฮ้อน เอาพี่น้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมอย่าลืมติดตามหมอลำคนใจแฟนด้วยนะครับเพจหมอลำคนใจแฟน นี่คือเบอร์ติดต่อการแสดงนะครับอยากได้แม่นจักรพันธ์ไปรับเชิญอยากได้วงหน่อยวงใหญ่นะครับติดต่อมาได้นะครับผมขอบพระคุณมากขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้พี่น้องฮ้อนหลาย บ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม